สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับร้านพรณภาคาร์ออดิโอเช่นเคยครับ 0610759233 ครับผมกับช่างมิกนนไทย วันนี้จะมานำเสนอครับชุด 12 นิ้ว 4 ดอกกับมาติน 8 นิ้ว 8 ดอกแหลม 8 ดอกครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นไม้ 20 มิลนะครับลูกค้าเน้นมาว่าขอไม้ 20 มิลครับผม จะเป็นเนื้อไม้ประเภทนี้ครับไม้เนื้อแข็งครับ เป็น 12 นิ้วตัวนี้จะเป็น 12 นิ้ว223ก้อนครับ4 ดอก ตู้ 12 นิ้วไม้อัด 20 มิลอยู่ใบละ 2,500 ครับผมไม่รวมส่ง มาตินอยู่ถ้าพร้อมทำสีอยู่ 3,500 ครับสีระเบิดครับ นี่ครับสีระเบิดก็จะประมาณนี้เลยครับ ครับผมสีระเบิดโอ้ตรงนี้มันมืดไปหน่อย อันนี้เหลือเดี๋ยวเจียเก็บงานยิงน็อตครับนี่ครับงานสีระเบิดครับผม ถ้าเป็นชุดนี้พร้อมทำสีอยู่ประมาณ 9,500 บาทครับพร้อมทำสีครับ 12 นิ้ว 4 ดอกกับตู้มาตินทำสีระเบิดเรียบร้อย 9,500 ครับผม สวัสดีครับ